ดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับที่มีใจรักติ๊กยิงปลานี่ผมเพิ่งซื้อมาเนาะครับเนาะ ครับส่วนมากปลามันจะขึ้นแถวนี้ครับผม ส่วนมากปลาปลาจะนอนหลุมครับผม มันจะบ่มองมองบ่เห็นปลา เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนแป๊บนึงครับผมยางขาดครับผมโอ้ ปลาเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับที่มีใจรักในการหาปลานะครับมื้อนี้กับพ่อกับผมนะครับน้าโจนะครับในช่อง Jo Phran Udon มื้อนี้ผมกับสีมาพาพ่อแม่พี่น้องมา หายิงปลานะครับเนาะด้วยหนังสติ๊กยิงปลานี่ผมเพิ่งซื้อมานะครับเนาะก็มาติดตามรับชมกันเลยว่า มื้อนี้ผมสิมีผลงานบอลนะครับเนาะ ไปลุยกันเลย ครับส่วนมากปลามันจะขึ้นแถวนี้ครับผม หาก่อน ต้องย่างหาครับผม ส่วนมากปลาปลาจะนอนหลุมครับผม
ไปเรื่อยๆครับ
เราต้องใส่แว่นนะเพราะว่า มันจะบ่มองมองบ่เห็นปลา ยางขาด What? What the fuck? ป่าเอ้ยสาเหนียเซลยางขาดครับนะ โอ้โห สุดยอดครับผม โอ้ เขากลางกระมับเลย โอ้ปลานิลไซโลครับผมนี่ โอ้ แก้ว แก้ว ไปครับลุยกันต่อ หาหาน้ำคลองนะครับเพราะว่าปลานิล แม่ละโลค่อนข้างหลายครับผม นี่นี่เสร็จแล้ว ยิงบ่ถูก ยิงไม่ค่อยแม่นนะครับเพราะว่ามันได้ซื้อมาก